อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากหนังสือ ธรรมะดีๆ ชุดหลวงพ่อจรัญพาเจริญ 1 แก้ปัจจุบันเสียให้ทันท่วงที โดยพระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม EP ที่ 2 อยู่อย่างไม่มีสันโดษ ไม่ว่ายุคใดสมัยใดก็ทุกข์ทั้งสิ้น บาปบุญคุณโทษมีอยู่กับเรา เหมือนเงาตามตัว ถ้าตัวเราสวย กายเป็นบุญ จิตเป็นบุญ เงามันก็ตามเป็นบุญไปด้วย เหมือนกระจกส่องเงาฉะนั้น คนที่เจริญกุศลภาวนาจะไม่ตามใจตัว จะฝืนใจตัวเอง ไม่ให้พัวพันกับกิเลส สร้างความดีให้แก่ตัว ด้วยการฝืนใจ ถ้าคนไหนฝืนใจได้ คนนั้นจะรู้เหตุการณ์ในตัวเองได้ชัดเจน การที่มนุษย์แตกต่างกัน เช่น ดีหรือชั่ว รวยหรือจน เจริญหรือเสื่อม สุขหรือทุกข์ ก็เนื่องมาจากกรรมของตนทั้งสิ้น กรรมใดที่กระทำไปแล้วย่อมติดตามผู้กระทำไปเหมือนเงาติดตามตัว หรือเหมือนกับล้อเกวียนที่หมุนตามรอยเท้าโคไปฉันนั้น ความสุขที่เกิดจากความสงบถึงจะถูกต้อง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีแล้ว ถ้าเรามีความสงบกายสงบใจ มีสติสัมปชัญญะควบคุมจิตใจไว้ได้ ถือว่าท่านมีความสุขเป็นขั้นตอนแล้ว เราจะมีความสุขหรือความทุกข์ก็เพราะการกระทำของเรา เกิดมาสร้างความดีใช้หนี้เก่าให้หมดไป คนตระหนี่ให้ของที่ต้องใจ คนพูดเหลวไหลใช้ความจริงเข้าไปสนทนา ท่านจะชนะแน่ การจะสร้างความดีต้องลงทุน ทนต่อความลำบากได้ ถ้าลงทุนต่อความลำบากไม่ได้ คนนั้นเอาดีไม่ได้ในโลกมนุษย์ เกิดเป็นคน คนให้ทั่ว ปากไม่ล้น ก้นไม่รั่ว ชั่วไม่เอา เมาไม่มี นี่คือคน เวลาเป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนได้รับโดยเสมอกัน แต่คนเรานั้นมักใช้เวลาไม่เท่ากัน เวลาเป็นเดิมพันของชีวิต ชีวิตคือกิจการงานและหน้าที่ แต่กลับปล่อยให้ผ่านพ้นไปอย่างน่าเสียดาย คนดื้ออย่าสอน คนจรอย่าคบ คนประจบอย่ารัก คนทักอย่านิ่ง คนจริงอย่านาย คนอายอย่าล้อ คนมาง้ออย่าโกรธ คนโฉดอย่าเข้าใกล้ คนตายอย่ากลัว คนชั่วอย่านำพา อย่าเถียงพ่อเถียงแม่ อย่าคิดไม่ดีกับพ่อแม่ ไม่อย่างนั้นจะไม่ก้าวหน้า ก้าวถอยหลัง ดำน้ำไม่โผล่ ไม่มีอะไรดีเท่ากับความสงบสุขในชีวิตของตนเอง สันติสุข สันติภาพ ไม่มีเรื่องกับใครเลย มีแต่สิ่งที่มีประโยชน์ในกิจชีวิตประจำวันตลอดมา คนที่ตามใจตัวมักพัวพันอยู่ในกิเลสนานาประการ คนนั้นไม่มีทางประสบความสำเร็จในชีวิตได้เลย คนตามใจตัวสร้างแต่ความชั่ว เป็นคนมักง่าย มักได้ กรรมให้ผลไม่เหมือนกัน ให้ผลทันเวลา และให้ผลในระยะยาวต่อไป ฉะนั้นทุกคนจึงมีโอกาสรับกรรมไม่เหมือนกัน บางคนคิดว่าทำดีไม่ได้ดี ทำชั่วได้ดี ทั้งนี้เป็นเพราะกรรมดีที่ทำไว้ยังมาไม่ถึง ความชั่วหนักกว่าก็มาให้ผลก่อน ส่วนความดีนั้นเบาก็จะให้ผลในภายหลัง เพราะความดีความชั่วน้ำหนักไม่เท่ากัน
กลับมาติดตามรับฟังธรรมะชุดหลวงพ่อจรัญพาเจริญหนึ่งแก้ปัจจุบันเสียให้ทันท่วงทีจากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุขฝันดีราตรีสวัสดิ์